ในปัจจุบัน ปริมาณการใช้รถใช้ถนนได้เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเพื่อที่จะรองรับการใช้รถใช้ถนนให้เพียงพอ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการวางแผนและเตรียมการเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน นั่นคือการขยายความกว้างผิวจราจร ให้สามารถรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจำเป็นต้องทำการขยายคันทางให้กว้างขึ้น โดยการตัดและถมคันทาง ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นการก่อสร้างชั้นฐานรากของตัวถนนก็ว่าได้ มาตรฐานกรมโยธาธิการ ได้กำหนดความหมายของงานดินตัดคันทางไว้ว่า หมายถึงการขุดตัดวัสดุที่อยู่ในเขตทาง ซึ่งได้แก่ การนำวัสดุที่ขุดแล้วไปใช้ในการก่อสร้างคันทาง ตกแต่งคันทาง และนำวัสดุที่ไม่ต้องการ ซึ่งขุดตัดออกแล้วไปทิ้งในที่ที่เหมาะสม งานตัดดังกล่าวสามารถแบ่งได้เป็น2ชนิดดังนี้ ชนิดแรกคือ งานตัดที่ไม่ระบุประเภทของวัสดุ เป็นการขุดตัดวัสดุชนิดใดๆก็ได้ เพื่อการก่อสร้างคันทาง ตกแต่งคันทาง นำวัสดุที่ไม่ต้องการไปทิ้ง หรือเพื่อการวางอาคารระบายน้ำ ชนิดที่2คือ งานตัดที่ระบุประเภทของวัสดุ ซึ่งหมายถึงการขุดตัดคันทางที่ระบุประเภทของวัสดุที่จะต้องขุดตัด เช่น ดิน หินผุ และหินแข็ง ในการขุดตัดวัสดุที่ระบุประเภท ก็ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ควบคุมงาน ว่าควรจะใช้เครื่องจักรชนิดใดจึงจะมีความเหมาะสม สำหรับการก่อสร้างงานขยายและดินตัดคันทางนั้นสามารถกระทำได้ดังนี้ 1. การขุดตัดวัสดุที่อยู่ในเขตทาง ถ้าวิศวกรผู้ควบคุมงานพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นวัสดุที่เหมาะสม ควรจะนำไปใช้ในงานดินคันทาง ก็ให้นำไปทดสอบคุณสมบัติและสามารถนำไปใช้ได้หากมีคุณสมบัติตามมาตรฐานวัสดุคันทาง 2. สำหรับวัสดุที่ขุดตัดออกมาแล้ว ผู้ควบคุมงานพิจารณาเห็นว่าเป็นวัสดุที่ไม่เหมาะสมที่จะนำไปใช้งาน ก็ให้นำออกไปทิ้งในที่ที่เห็นสมควร แล้วนำวัสดุที่เหมาะสมมาใส่แทน 3. วัสดุที่ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เหมาะสม เช่นดินที่มีปริมาณอินทรีย์สูง ดินที่เกิดจากการทับถมเน่าเปื่อยของซากพืชต่างๆ รวมถึงดินอ่อน และดินที่ไม่มีเสถียรภาพของตัวเอง กล่าวคือจะมีความชื้นสูงเมื่อเปียก และแห้งมากเกินไปเมื่อไม่มีความชื้น จะต้องทำการขุดตัดและขนย้ายออกนอกเขตก่อสร้าง ขั้นตอนในการก่อสร้าง จะเริ่มจากการขุดตัดหรือตัดดินคันทางเดิม หรือดินเดิมจนใกล้เคียงกับระดับที่ต้องการ จากนั้นทำการคราดไถผิวดินลึกไม่น้อยกว่า 15 เซนติเมตร เมื่อทำเสร็จแล้วให้พรมน้ำจนได้ความชื้นที่พอเหมาะ แล้วทำการบดอัดให้ได้ความแน่นตามที่กำหนด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วได้กำหนดความแน่นไว้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 95 ตามวิธีทดสอบแบบ Standard Proctor สำหรับในส่วนของวิธีการก่อสร้างที่จะขยายคันทางเดิมนั้น ก็ให้ตัดลาดคันทางเดิมจากปลายเชิงลาดขึ้นมาถึงขอบคันทางแบบขั้นบันได ซึ่งเรียกวิธีการนี้ว่าการทำเบนชิ่ง โดยให้มีความกว้างของขั้นบันไดเพียงพอต่อการทำงานของเครื่องจักรลงไปทำงานได้ วัสดุที่ตัดนี้ให้เกลี่ยแผ่อย่างสม่ำเสมอในแนวราบ และให้ก่อสร้างเป็นชั้นๆ ซึ่งเมื่อทำการบดอัดแน่นตามมาตรฐานแล้ว มีความหนาไม่เกิน 20 เซนติเมตร ในอีกกรณีของงานตัดคันทางที่มีความสำคัญก็คือ งานตัดลาดหลังคันทาง หรือเรียกทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษว่า crown slope โดยจะสามารถแบ่งได้ 3 ประเภทดังนี้ ประเภทแรกคือ งานตัดลาดหลังคันทางของผิวจราจรชั่วคราว หรือถนนที่มีผิวจราจรเป็นลูกรัง ตามปกติจะใช้ค่าความลาดหลังคันทางร้อยละ 4 ประเภทที่ 2 คือ งานตัดลาดหลังคันทางของผิวจราจรลาดยาง จะใช้ค่าความลาดหลังคันทางร้อยละ 2.5 ถึง 3.5 และประเภทที่ 3 คืองานตัดลาดหลังคันทางของผิวจราจรคอนกรีต จะใช้ค่าความลาดหลังคันทางร้อยละ 2 ถึง 2.5 นอกจากนี้ในกรณีที่เป็นงานตัดลาดหลังทาง หรือที่เรียกว่า back slope นั้น วิธีการก่อสร้างงานขยายและตัดคันทางจะกระทำได้ โดยเริ่มจากการคำนวณระยะการวาง slope stake เพื่อกำหนดขอบเขตการก่อสร้าง จากนั้นขุดตัดดิน หินผุหรือหินแข็งจากด้านบนลงมาถึงคันทางด้านล่างในลักษณะขั้นบันได ให้มีขนาดความกว้างความสูงของขั้นบันไดและความลาดเอียงของ back slope เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในแบบ จากนั้นจึงทำการตัดเชิงลาดคันทางและขุดแต่งร่องน้ำข้างทางให้เป็นไปตามที่แบบกำหนดไว้ และนำวัสดุที่ได้จากการตัดไปทิ้งหรืออาจนำไปใช้ในงานถมต่อไปก็ได้ งานดินตัดและดินถมคันทาง ได้มีเกณฑ์กำหนดค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้เอาไว้ ซึ่งจะตรวจสอบได้จากค่าระดับงานที่ปรับแต่งให้ได้รูปลักษณะตามแบบแล้ว โดยเมื่อใช้ไม้บรรทัดวัดสอบระยะ 3 เมตร ตามแนวขนานกับศูนย์กลางของถนน และระดับหลังคันทางในระยะ 3 เมตร ให้ต่างกันได้ไม่เกิน 1 เซนติเมตร และยอมให้สูงหรือต่ำจากระดับที่กำหนดไว้ในแบบก่อสร้างได้ไม่เกิน 1.5 เซนติเมตร งานตัดดินหรืองานขยายคันทางดังที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นการก่อสร้างที่เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในงานก่อสร้างทางให้มีความมั่นคงแข็งแรง ดังนั้นควรที่จะทำการก่อสร้างรวมทั้งควบคุมการทำงานตามขั้นตอนต่างๆเหล่านั้นให้ถูกต้องตามมาตรฐาน จึงจะได้ผลงานที่คุ้มค่าและคุ้มเงินภาษีของประชาชน